อ่ะสวัสดีครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวใครสนใจมีดเดี๋ยวผมจะรีวิวแจ้งราคาให้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเหล็กผานไถนะครับ ชุบแข็งคืนไฟเรียบร้อยนะครับ งานก็จะมีด้ามไม้ประดู่กับไม้พยุงนะครับสองไม้เท่านั้นนะครับ อ่ะมาดูราคาเล่มแรกเลยครับผม เล่มนี้นะครับ สามารถสั่งทำได้นะครับ เล่มนี้สเปคนี้เลยหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นผิวดำแบบนี้ ถ้ามีดเป็นผิวดำแบบนี้ หกร้อยบาทนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ อยากได้ไม้พยุงเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ standard รุ่นเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีดแล่จะมีสันสามมิลกับสี่มิลให้เลือกนะครับ ใช้งานแล่ ใช้งานหั่นปาดเฉือน แนะนำสามมิลสามมิลนะครับ ถ้าใช้งานทั่วๆไปในครัวก็จะมีสับกระดูกซี่ซี่โครงหมูโครงไก่อะไรเงี้ยนะ แนะนำรุ่นสี่มิลนะครับผมผ่านฉลุยครับผม อ่ะตัวนี้ก็หกร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับ ผมไม่มีเจ้าของนะ ลองทักเข้ามาดูนะครับ ว่ายังอยู่ไหมนะครับ เล่มนี้แปดร้อยบาทด้ามไม้พยุงนะครับ ผิวขาวรุ่นเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ อ่า หรือสั่งทำก็ได้นะ อยากได้สเปคนี้เลยก็แปดร้อยบาท สั่งทำเล่มใหม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีสันสาม สามมิลกับสี่มิลให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะ สั่งทำได้นะครับ รุ่นเจ็ดนิ้วครึ่งท้องนิ้วครึ่งนะครับ ด้ามไม้พยุง อ่า อยากได้ถูกกว่านี้ก็เอามาเป็นเอาเป็นไม้ประดู่นะ ไม้ประดู่ก็จะเหลือเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับผิวขาวแบบนี้นะ อ่า ตัวต่อไปรุ่นเก้านิ้วนะครับ รุ่นใหญ่ มีดแล่รุ่นใหญ่ของผมนะ ตัวนี้แปดร้อยบาท สเปคนี้เลยนะ ด้ามไม้ประดู่นะครับ ลายเราก็ต้องสุ่มเอานะ ลายมันไม่ค่อยมีอย่างนี้นะครับ ลายส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับ อยากได้พยุงก็เพิ่มหนึ่งร้อยบาทเป็นเก้าร้อยนะครับ <coughs> เหมือนกันนะครับ มีสันสามมิลกับสี่มิลนะครับ <coughs> โทษครับ ตัวนี้ มีดเชฟนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับด้ามพยุงอย่างนี้นะครับ อ่างานก็จะมีแบบนี้แล้วก็ ผิวขาว ผิวขาวแบบพวกนี้แหละครับนะ ราคาเดียวกันนะครับแปดร้อยสิบบาท พวกนี้เป็นรอยค้อนนะครับ อ่าพวกนี้จะเป็นพวกเลือผิวค้อนนะครับ จะราคาเดียวกันกับผิวขาวเลยนะแปดร้อยสิบบาทนะครับ อ่าตัวนี้ถูกลงมาหน่อยนะ ตัวนี้ทำมาให้เล่นกันนะครับ ตัวนี้ หกร้อยบาทนะครับ เชฟรุ่นหกนิ้วนะ พี่น้องกันนะครับ แต่รุ่นหกนิ้วนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับหกร้อยบาทเล่มนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจได้ สนใจทักมาถามดูได้นะว่ายังอยู่ไหมถ้าถ้าไม่อยู่แล้วก็ สั่งทำเล่มใหม่ได้เลยนะครับ ด้ามพยุงก็เพิ่มหนึ่งร้อยก็เป็นเจ็ดร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ด้ามประดู่เหมือนกันนะครับ เดบะนะครับ อ่า ตัวนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับด้ามประดู่แต่ว่าเป็นตัวสันอยู่ สามสี่ มิลครับ สามมิลกว่าๆนะครับ น้ำหนักพอดีนะครับ ไม่ไม่ถึงกับเบานะครับ ไม่ถึงกับเบาแล้วก็ และก็จะไม่หนักเหมือนกับมีดเดบะสันหนาทั่วๆไปนะครับ ใครอยากลองตัวเบาๆนะครับ จะได้ไม่หนักมือนะครับ ลองดูนะ ในราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับ หรือถ้าหรือถ้ามีคนซื้อไปแล้วก็สามารถสั่งทำได้นะ ด้ามพยุงก็เพิ่มอีกร้อยหนึ่งแต่ผมก็อยากจะแนะนำด้ามพยุงหน่อยด้ามพยุงทำออกมาสวยกว่านะครับเห็นไหมนี่เป็นด้ามพยุงอ่ะตัวนี้ก็ไม่มีเจ้าของนะครับ ทักเข้ามาถามได้นะครับ ตัวนี้ทำมาเป็นพิเศษ ตัดเหลี่ยมตัดสันอะไรให้ดีนะครับ จัดทรงให้ดีพอสมควรนะครับ ตัวนี้เก้าร้อยบาทนะครับ ด้ามพยุงนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาถามดูได้ว่ายังอยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่อยู่แล้วก็สั่งทำเล่มใหม่นะ ส่วนเรื่องการจัดสรรอย่างเงี้ย ส่วนมากผมจะไม่ค่อยทำ ผมจะปาดโค้งไปด้วยกันเลยนะครับ แต่ผมก็อยากทำให้แหละ แต่ผมมันก็ทำยาก ถ้าว่าเหล็กเหล็กเหล็กเราตีแล้วมันโค้งมันอะไรอย่างนี้แล้วมันมันจะตัดตัดช่วงสันของคมอย่างนี้ยากนะครับ อ่ะตัวนี้ยานากิบะสิบนิ้วนะครับเก้าร้อยบาทครับ สนใจสั่งทำได้นะครับเก้าร้อยบาท ถ้าเป็นด้ามพยุงก็ หนึ่งพัน บาทนะ ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับเก้าร้อยบาท ปาดคมไว้บางเฉียบเลยนะครับ ดูนะ V เป็นคม V นะ V จากข้างบนลงมาข้างล่างเลย แล้วก็ดอก V ข้างล่างนี้อ่ะตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ใครชอบสเปคนี้นะครับ ดูดุนะครับ feel ซามูไรนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไม่มีเจ้าของนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาถามเลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ สิบเอ็ด นิ้วนะอ่าถ้าใครซื้ออยากได้หน้านี้สีขาวก็บอกผมนะว่า ก็บอกผมเอานะว่าหน้าเรียบเนี่ยขอผิวขาวนะครับ แต่นี้มันไม่ได้เรียบนะ มันโค้งๆแอนๆอยู่หน่อยนึงนะ มันแอนอยู่ตรงนี้นะ แอนมันท้องเรือนะโอเคไหมครับ ด้ามแปดเหลี่ยมพยุงนะนะครับ ใครสนใจก็สั่งทำได้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ก็จะมี ตัวใหม่ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่คือตัวใหม่นะของพี่พี่ผม ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับตัวเล็กนะครับ ใครชอบจัดเลยนะครับ ล็อกสเปคด้ามพยุงนะครับ ด้ามพยุงสีดำนี่ก็ไม่ค่อยมีนะ มีน้อย ส่วนมากจะเป็นสีแดงอย่างนี้ แต่ใช้ไปนานๆมันก็ดำเหมือนกันนะครับ พยุงมันก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน แต่ใช้เวลาหน่อยครับจะดำขึ้นเรื่อยๆนะครับ พวกนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เล่มเล็ก กล้องมัวแต่กล้องไม่ชัดเลย ตัวนี้เชฟสี่นิ้วเล็กสุดของเชฟนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะ อ่า ใครชอบเล็บเล็กพกง่ายจัดตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคุ้มค่าเอาตัวนี้นะครับ เพิ่มห้าสิบบาทได้รุ่นเบลอเลยนะครับ แต่แต่ใครชอบสมดุลสมดุลกลางๆก็ตัวนี้นะครับแปดร้อยห้าสิบบาท ครับ อ่า ใครสนใจก็ พิมพ์สนใจไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไลน์กับเบอร์โทรไปแปะไว้ให้นะครับ ความคมไม่ต้องห่วงครับผม คมแน่นอนนะครับ อยากได้คมกว่าที่ผมทำก็ ต้องฝนเองนะ แล้วก็ใช้หินใช้หินเบอร์ละเอียดเยอะๆหน่อยนะครับ สามารถเข้าไปดูวิธีการฝนมีดได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ มีอาจารย์หลายๆท่านก็สอนอยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับ